นี้ทีม phangnga scuba นะครับเรามาร่วมอนุรักษ์ทะเลไทยในโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งมีท่านองคมนตรีนะครับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ท่านมาเป็นประธานในพิธีด้วยก็มีผู้มาร่วม ในครั้งนี้ก็ 300-400 คนนะครับในส่วนของพังงาเราก็มีทั้ง phangnga scuba และก็ทีมเครือข่ายจากจังหวัดของฝั่งอันดามันแล้วก็มีกรุงเทพเข้ามาร่วมด้วยนะครับก็ทั้งหมดก็106 คนด้วยกันวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่าน รองผู้ราชการจังหวัดกระบี่ซึ่งท่านเคยเป็นปลัดจังหวัดพังงามาก่อนนะครับท่านรองสาธรนราวิสุทธิ์นะครับอยู่กับเราแล้วก็เป็นหนึ่งในทีมของพังงาด้วยวันนี้นะครับก็ในฐานะแทนตัวแทนของจังหวัดพังงานะครับที่จะมาพูดคุยในเรื่องของ การมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับท่านรองครับ
ครับสำหรับ ในนามของจังหวัดพังงาเนี่ยก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณอาสาสมัคร ดำน้ำ นักดำน้ำทุกท่านที่ได้มาร่วมกิจกรรมในโครงการ อาสาอนุรักษ์ทะเลไทย ตามโครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสที่พระองค์ท่านได้ทรงเจริญพระชนมพรรษา ครบ6รอบ ครบ5รอบ60พรรษานะครับใน วันที่2เมษายน 2558 นี้ ครับสำหรับจังหวัดพังงาเนี่ยเราก็มีแหล่งท่องเที่ยว ทางทะเลที่มีความอุดมสมบูรณ์มากมาย ครับ ใครๆก็อยากจะมาเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมู่เกาะ similan ซึ่งพวกเราได้มาช่วยกัน รักษาความสะอาดช่วยกันปล่อยเต่าปล่อยหอยมือเสือปล่อยไก่ป่าปล่อยนกชาปิไหน แล้วก็ปลูกต้นไม้เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ได้ช่วยกันในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติให้อยู่อย่างยั่งยืน อย่างที่ท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ได้กล่าวไว้ว่า ทรัพยากรทางการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นแหล่งรายได้สำคัญของประเทศนะครับ ก็คงเป็นที่ทราบกันว่า เราก็คงจะช่วยกันให้แหล่งรายได้ของประเทศไทยเนี่ยได้อยู่อย่างยั่งยืนยาวนานต่อไปจนชั่วลูกชั่วหลานครับ